อ่ะสวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็แบบทนไม่ไหวแล้วครับนะ ต้องทำคลิปมาบอกแล้วครับ ว่าตัวไหนที่คุณไม่ควรเล่น ถ้าคุณ solo rank เพราะเพื่อนร่วมทีมจะหาว่าคุณคอกนะครับ นะ วันนี้เดี๋ยวก็จะมาบอกเลยนะครับ ว่ามีตัวอะไรบ้างพร้อมกับให้เหตุผลนะครับ ตัวหนึ่งตัวแรกเลยก็คือไอ้นี่เลยนะครับ กาลีครับ เหตุผลที่มันไม่เหมาะที่จะเอามา solo rank ก็เป็นเพราะว่ามันเป็นตัวที่ต้องพึ่งเพื่อนร่วมทีมค่อนข้างสูงเลยนะครับ คือต้องมีแท้งต้องมีตัวรับให้ และตัวมันต้องยืนแถวหลัง คือมันแบบมันต้องใช้เพื่อนเนี่ยขั้นต่ำเลยมันต้องมีตัวที่แบบรับหน้าให้มันแบบสองตัว มันถึงจะแบบจ่าย damage ได้ คือที่คุณเห็นใน Pro League เขาเล่นคุณดูด้วยว่าแผนการเล่นทีมเขาอะมันเป็นยังไงนะครับ แท้งกี่ตัว ตัวรับกี่ตัว ตัวเข้าให้กี่ตัวนะครับ นะ ถ้าทีมไม่มีแท้งเลยแล้วอยู่ดีคุณแบบเสือกกดกาลีมาเนี่ย ห้ามทำเลยนะครับ ถ้าคุณทำปุ๊บเพื่อนร่วมทีมก็จะหาว่าคุณคอกนะครับ อ่ะ นี่ตัวแรกนะครับ ตัวต่อไปครับ ไอ้นี่เลยครับ ไอ้นี่ครับ
Different target, different tricks.
ทอนนะครับ ทอนนี่คอกนะ
I've got something for everybody.
ครับ ใครเอามาเล่น ใครเอาทอน patch นี้มาเล่นเป็น carry นี่คือถือว่าคอก คือไม่ว่าตำแหน่งไหนมึงก็ไม่ควรเล่นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นป่าเป็น carry หรืออะไรก็แล้วแต่ คือมันเบามากเลยครับ เบาไม่พอขาตายอีก เหมือนจะพิ้วนะ เหมือนจะพิ้วแต่มันไม่พิ้วครับ เพราะว่าไอ้ skill กระโดดของมันอ่ะ มันต้องโดดเพื่อยิง เข้าใจป่ะเวลาจังหวะมันจะจ่าย damage มันต้องโดดเข้าไป แล้วพอโดดไปปุ๊บมันต้องยิง แล้วจังหวะนั้นอ่ะมันจะขาตาย มันก็จะไม่มี skill หนี ก็จะมีแต่ flicker ถูกป่ะครับ และยิงแม่งก็ไม่ได้แรงเลยครับ ยิงโคตรเบาครับนะ มีของ6ชิ้นแม่งยังไม่แรงเลย มันไปเล่นตัวอื่นเนี่ยเล่นยอนยังดีกว่านะครับ ถ้าจะเล่นทอนเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นี่ก็เป็นตัวคอกตัวที่2นะครับ ห้ามเล่นนะครับ ถ้าคุณ solo rank ย้ำว่าถ้า solo rank นะ แต่ถ้าคุณกด2กด3แล้วถ้าคุณมีเพื่อนอะไรเงี้ย แล้วเพื่อนคุณเลี้ยงได้อยากจะเล่นก็เล่นไปนะ กาลีก็เหมือนกัน กาลีตัวก่อนหน้าเนี่ยนะก็เล่นได้ถ้าคุณแบบกด3กด5แล้วมีเพื่อนแบบเซตแผนมาให้เล่นไปไม่ว่ากันนะครับ แต่ถ้า solo rank ห้ามเลยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ ตัวสุดท้ายครับ ที่แบบ อันนี้โคตรคอกเลยนะครับแบทแมนตำแหน่งโรมมิ่งครับ แบทแมนตำแหน่งโรมมิ่งนี่ก็คือขอเลยนะครับ อย่าเล่นครับนะ เพื่อนเล่นโคตรยากครับ มึงแม่งสนุกอยู่คนเดียวอ่ะแบทแมน roam โอ้โห ไล่ฆ่าวิ่งไล่ฆ่า ไล่ล้วงเดิน เพลินสนุกอยู่คนเดียวไอ้เหี้ยแล้วเพื่อนร่วมทีมอ่ะเขาสนุกกับคุณหรือเปล่านะครับนะเล่นแบทแมน roam อ่ะจริงๆเอาไป offlane ก็ยังพอแบบอนุโลมได้แต่ก็ไม่ค่อยชอบนะแต่ก็เล่นได้ครับถ้าจะเล่นก็ไป offlane หรือจะป่าก็ไม่เก่งอ่ะแต่ก็เล่นได้คืออย่าเอามา roam ครับมันคอกครับนะมันคอกนะครับก็ฝากไว้นะครับตัวคอก3ตัว ที่ผมนึกออกตอนนี้นะครับมี3ตัวนะครับ มี3ตัวนะฝากไว้ครับอย่าเล่นนะครับอย่าเล่นให้ผมเห็นตัวคอกๆแบบนี้นะครับถ้า solo rank แล้วผมเจอผมจะด่านะครับโอเคครับไปแล้วครับฝากไว้ด้วยครับนะ3ตัวคอกที่ห้ามหยิบมา solo rank ไปละ